สวัสดีครับวันนี้เราพบกับร้าน บรีส ไบค์ ช็อป กันนะครับวันนี้เรามากันนะครับผมรถที่ไม่เหมือนใครและก็หนึ่งเดียวในสยามประเทศนะครับหนึ่งเดียวในโลกเลยแล้วกันครับมาชมกันเลยครับว่ามีอะไรโอ้โห ชุดแต่ง5ล้านบาทนะครับมาเจอกันเลยเป็นไงชุดแต่ง5ล้านบาทนะครับหนึ่งเดียวในโลกไม่มีใครทำแน่นอนสุดสยามประเทศต้องที่ บรีส ไบค์ ช็อป จริงๆนี่โอ้โหมาดูเป็นไงสุดยอดนะครับนี่เป็น BMW ด้วยนะครับแง่ BM S 1000เดี๋ยวมานาเรามาเจอกันเลยเป็นไงสุดป่ะ
สุดพี่สุด
สุดจัดนี่เป็นไงล่ะอ้าวชุดแต่ง5ล้านบาทมันอยู่ตรงนี้นะครับผมมันอยู่ที่
เอาเลยพี่
บรีส ไบค์ ช็อป แล้วนะครับเมื่อกี้มันเป็นเพียงแค่หนึ่งเดียวในสยามประเทศอันนี้ก็ชุดแต่งจัดเต็มจริงๆนะครับนี่ก็สุดประเทศจริงๆนะครับคันนี้นะครับโอ้โหชุดแต่งแม่งแบบสุดจริงๆนะครับชุดแต่งรวมทั้งหมดแล้วก็5ล้านต้องมีนะครับคันนี้ก็ของแต่งหลายล้านบาทเลยนะครับแต่งทุกจุดนะครับไม่ว่าจะเป็นโช้คไม่ว่าจะเป็นปั๊ม Brembo ทุกจุดนะครับเปลี่ยนแผงโครงแผงคอนะครับปั๊มล่าง Brembo 3ขีดนะครับปั๊มหน้านะครับเป็นโช้ค sub tank นะ FGR นะครับผมโอ้โหเปลี่ยนเบรกเปลี่ยนล้อเปลี่ยนทุกจุดนะครับคาร์บอนทั้งคันนะครับเปลงเปหลังนะครับ swing arm นี่โห swing arm นี่ก็เกือบ500,000แล้วนะครับปั๊ม Brembo หลังนะครับกระทุ้งครบเลยน็อตแต่งไทเทเนียมแสนกว่าเลยโอ้โห แต่งจัดเต็มอย่างนี้นะครับไม่มีที่ติไม่มีที่แต่งแล้วนะครับจอเจอนะครับนี่ครับแต่งหมดเลยนะครับผมคันนี้นะครับแต่งแบบสุดจริงๆนะครับโอ้โหไม่ว่าจะเป็นสวิกนะครับแผงคอเป็น IMA นะครับผมนี่จอเป็นไงวิ่งตัวหนังสือโอ้โหสุดจัดประหลัดบอก นะครับนี่สวิกนะครับเป็น MotoGP หมดนะครับผมนี่สวิกออฟรันนะครับปั๊ม Brembo บนกระทุ้งหลังนะครับโช้คหลัง Öhlins นะครับ sub tank นี่ครับกระทุ้งของ Brembo นะครับท่อ full อาคาคันนี้ โอ้โหแบบสุดจัดจริงๆนะครับแล้วก็มาคันนี้ต่อเลยนะครับคันนี้ก็แต่งเป็นล้านเหมือนกันนะครับชุดแต่งแบบโอ้โหช่วงหน้าเหมือนกันเลยที่สุดของที่สุดแล้วนะครับในการแต่งรถนะครับใครที่อยากจะมาชมรถนะครับต้องมาชมที่ บรีส ไบค์ ช็อป นะครับ BMW HP4 นะครับเป็นตัว Limited นะครับมี 5,000 ในโลกนะครับผมมาอยู่ที่ตรงที่ บรีส ไบค์ ช็อป แล้วนะครับแล้วก็ใครที่สนใจรถนะครับมีรถบิ๊กไบค์นะครับให้ท่านเลือกมากกว่า200คันเลยนะครับมาได้เลยนะครับตอนนี้เราจัดโปรโมชั่นนะครับฟรีค่าจัดไฟแนนซ์นะครับฟรีอากรฟรีพรบฟรีค่าดำเนินการลูกค้าไม่ต้องเสียค่าจัดไฟแนนซ์ซื้อได้ทั่วประเทศไทยนะครับยินดีให้บริการนะครับและก็ที่สำคัญนะครับผมไม่มีวันหยุดนะครับใครอยากจะมาชมนะครับแนะนำเลยนะครับร้าน บรีส ไบค์ ช็อป ตั้งอยู่ลำลูกกาคลอง3นะครับติดกับรถไฟฟ้าลำลูกกาคูคตเลยนะครับลำลูกกาคลอง3ติดถนนใหญ่ได้เลยนะครับเปิดทุกวันไม่มีวันหยุดนะครับ 9:30 ถึง 2 ทุ่มทุกวันนะครับและก็มารับโปรโมชั่นกันนะครับพี่น้องชาวบิ๊กไบค์นะครับทุกท่านนะครับแล้วก็จบกันที่ฟังเสียงท่อกันนะครับว่าเป็นอะไรกันมีอะไรบ้างนะครับ
คันนี้เป็นลูกรักของพี่เลยไหมเนี่ย
โอ้โหลูกรักแต่ก็มีคนขอซื้อแล้วต้องจัดแล้วล่ะ
พี่สามารถตีราคาได้ไหมคันนี้
โอ้โหไม่รู้จะขายเท่าไหร่เลยนะ เดี๋ยววอร์มเครื่องแป๊บหนึ่ง ใครอยากเห็นท่อออกไฟออกตูดนี่ต้องเถอะคันนี้เลยแบบสุดจริงๆ โอ้โห แม่เจ้าเสียงนี้นะครับเป็นยังไง ไฟออกท่อเลยเป็นไงล่ะครับผมนี่นะครับแล้วก็ เรามาพบกันใหม่คลิปหน้านะครับวันนี้บรีส ไบค์ ช็อปนะครับ ก็ ขอลาตัวกันไปก่อนนะครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ